เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะกองพลจักรพรรดิหัสวรรค์ทุกท่านก็พบกันสองทุ่มจนถึงสองทุ่มครึ่งโดยประมาณวันนี้เริ่มต้นเดือนใหม่นะเมษายน ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษวันหนึ่งสำหรับคนทั้งโลกที่เขาถือว่าเป็น ประเพณี แล้วก็แปลเป็นไทยนะเขาบอกว่าเป็นวันนี้เป็นวันเมษาหน้าโง่อะไรเงี้ยแต่ว่าหลวงพี่ไม่ค่อยอยากจะอะไรในเชิงลบวันนี้ก็เลยเปลี่ยนตั้งหัวข้อว่าเมษาหน้าใสแล้วกันนะเพราะว่าทุกๆคนที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ก็หน้าใสๆกันไม่มีใครโง่เลยเพราะว่าเรามาเรียนรู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็มา ฝึกฝนอบรมตนเองในเส้นทางของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็เพิ่มพูนปัญญากันไปในแต่ละวันใครจะเล่นอะไรกันไปในทางโลกก็ว่ากันไปตาม ประเพณีโดยเฉพาะบางประเทศเนี่ยนะเห็นว่ามีวันนี้มีการเฉลิมฉลองกันใหญ่เลยแต่ว่าปีนี้อาจจะเว้นๆหน่อยแล้วกันนะคือที่ประเทศยูเครนเขาบอกว่าเฉลิมฉลองงานเนี่ย ปกติจะจัดงานใหญ่เลยแต่ว่าปีนี้คงลำบากนิดนึงในการจัดงานนะก็ ว่ากันไปนี่คือสถานการณ์ของโลก แล้วก็ เขาคิดว่าหนึ่งปีเนี่ยก็ถือว่าเป็น วันนี้เป็นวันที่มาเล่นสนุกกันหนึ่งวันหนังสือพิมพ์อาจจะ ปล่อยข่าวที่ว่าเป็นข่าวที่ไม่จริงมากนักวันนี้ถ้ารับทราบข้อมูลข่าวสารอะไรก็อย่าเพิ่งเชื่อมากนักนะเพราะว่าคนปล่อย ข่าวปลอมเยอะมากแล้วก็เรื่องของโกหกเยอะอยู่พอสมควรแต่ถ้าเทียบกับ หลายๆปีที่ผ่านมาปีนี้เงียบมากนะต้องบอกว่าเงียบมากพี่ว่าถือว่า เพราะโดยปกติเนี่ยเทศกาลแบบเนี้ย ที่คนทั้งโลกเขาถือว่าต้องมาเล่นกัน ปีนี้คนคงเครียดอยู่พอสมควรเลยเลยไม่มีใครที่จะเล่นกันมากนักเนี่ยเป็นตัวสะท้อนถึงสภาวะจิตใจโดยรวมๆของ มนุษย์โลกซึ่งก็เป็นแบบนี้แหละ มีสถานการณ์ที่ทำให้ไม่สบายใจ ปล่อยวางไม่ได้ มีความกังวลแล้วก็ ก็เลยไม่อยากจะเล่นกันมากนักเนี่ยนะแต่เราเอง ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกหรือมีเรื่องราวอะไรขึ้นมาในโลกเนี่ย เรามีความจำเป็นจะต้องมาสร้างความดีกันตลอด อยู่ตรงไหนก็สร้างความดีได้โดยเฉพาะเดือนนี้ ถือว่าเป็นเดือนเกิดของบุคคลท่านหนึ่งซึ่งเราทุกๆคนที่นั่งฟังหลวงพี่พูดอยู่ตรงนี้มีความรักแล้วก็เคารพท่านมากก็คือหลวงพ่อธรรมชโย เราเองก็ อยากจะเชิญชวนกันนะว่าถือว่าเป็นพิเศษ ในเดือนนี้ที่ท่านจะครบ เจ็ดสิบแปด ปี เราเองก็อยากจะให้มาเอาบุญกับท่านให้เต็มที่ สิ่งที่ท่านรักมากแล้วก็อยากจะให้พวกเราทุกคน ทำกันเป็นปกติเลยก็คือในเรื่องของการ เจริญสมาธิภาวนาคงไม่ต้องบอกกันนะเนาะเรารู้กันตรงนี้กันอยู่แล้วแล้วก็ ทำกันอยู่แล้วเป็นปกติ แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ ถึงว่ามาจาก ที่ไหนก็ไม่รู้นะถือว่าเป็นบุญพิเศษก็คือบุญส่วนต่อขยายของสภาธรรมกายสากลเพิ่งทราบเหมือนกัน ว่าจะมีการทำบุญส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากล ใครอยากจะเอาบุญใหญ่ในช่วงแบบนี้ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนวันที่ สาม วันอาทิตย์ต้นเดือนนี้ที่จะถึงอีกวันสองวันเนี่ยนะ จะมีงานสัมมนาพิเศษก็ขอเชิญชวนกันเนาะตอนบ่ายโมงครึ่งก็สามารถจะรับชม รับฟังกันได้ในช่องซูมที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วหรือว่าทาง จี บี เอ็น YouTube Facebook ก็สามารถจะรับชมได้มี สัมมนาพิเศษว่าจะมีอะไรกันยังไงโดยรายละเอียดเดี๋ยว มารับฟังในวันอาทิตย์ต้นเดือนซึ่งเป็นวันที่เราเองก็ เข้ามา เอาบุญกันปกติตั้งแต่เช้าอยู่แล้วนะเพราะวันอาทิตย์ต้นเดือน เป็นวันที่มีการทำพิธีบูชาข้าวพระ ของพวกเรากันแล้วก็ ถือว่าเป็นกิจกรรมใหญ่ในระหว่างเดือนซึ่งไม่อยากจะให้ใครขาดเลย คล้ายๆกับวันนี้นั่นแหละวันพระที่เราเองก็ต้องมาสั่งสมบุญกันตั้งแต่เช้า เพื่อที่จะให้ตัวของเราเนี่ย ได้เพิ่มพูนพลังงานบริสุทธิ์ ซึ่งอยู่เบื้องหลังความสุขแล้วก็ความสำเร็จของมนุษย์ทุกๆคน ดังนั้นการสั่งสมบุญเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องทำเป็นประจำแม้ว่าตอนนี้ที่ เรามานั่งฟังหลวงพี่พูดอยู่ตอนนี้ ทั้งหลวงพี่ผู้พูด ก็ได้บุญในการแสดงธรรม ส่วนพวกเราก็มานั่งฟังเราก็ได้บุญในเรื่องของการ ฟังธรรมรวมทั้งได้บุญที่เรียกว่าเป็นการขวนขวายในกิจที่ชอบด้วยระหว่างเราทั้งสองคนเนี่ยต่างคนต่างได้ ดังนั้นก็บุญเป็นสิ่งที่เราต้องทำเป็นปกติ เป็นประจำเพราะว่าเราใช้บุญอยู่เป็นประจำเป็นปกติ ทางโลกเขาเองก็อย่างเช่นวันนี้ มีเทศกาลขึ้นมาจะถือว่าเป็น เทศกาลโกหกแบบนี้นะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าในเชิงของการ ปฏิบัติ หลวงพ่อทัตตะท่านบอกว่าการโกหกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นการล้มภาพในใจท่านเปรียบเทียบแบบนี้ คนรุ่นไม่รู้ว่ามีคนรุ่นเก่าบ้างหรือเปล่านะอาจจะมีแต่คนรุ่นใหม่มีแต่วัยรุ่น คือถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อน เราใช้ทีวีแบบ เป็นเสาเป็นก้างปลาไม่รู้ทันกันหรือเปล่านะเกิดทันกันหรือเปล่าไม่รู้มีแต่หนุ่มๆสาวๆแถวนี้ก็ทีวีที่เป็นก้างปลาหรือว่ามีเสาอยู่หลังทีวีเนี่ย เวลาภาพมันล้ม มันจะไม่ชัด เราก็จะไปหันเสาไปหมุนจน ได้ภาพที่ชัดมากที่สุดนะเด็กเด็กเดี๋ยวนี้ไม่รู้จัก ว่าภาพล้มเป็นยังไงแต่นั่นคือภาพในใจ เปรียบเทียบท่านบอกว่าหลวงพ่อทัตตาท่านเปรียบเทียบว่าถ้าเวลาเมื่อไหร่เราโกหก เรื่องจริงสมมุติว่าเป็นภาพเป็นตั้งๆอยู่แบบนี้มีแท่งตั้งๆอยู่ แล้วพอเราโกหกปุ๊บแท่งนี้มันจะโดนบิด มันจะคดไปมันจะงอไปมันจะทำให้ภาพเพี้ยนแล้วก็เราเองก็จะล้มภาพแบบนั้นเป็นประจำเป็นปกติเลยแล้วมันจะ ทำให้ สมองนี่มันเป็นชั้นๆนะนะขออภัยใจนี่เป็นชั้นๆเห็นจำคิดรู้เนี่ย เห็นชั้นนอกที่บอกเห็นเนี่ยพอภาพมันล้ม มันก็จะจำผิดผิดคิดผิดผิดแล้วก็รู้ผิดผิดถ้าทำกันจนติดเป็นปกติจนหลงกันไปได้ นี่คืออานิสงส์ของ ของการโกหกหลวงพ่อทัตตะท่านบอกไปแบบนั้น ก็ทั้งโลกแม้แต่งานวิจัยเขาก็มีรับรองอยู่เหมือนกันนะว่าในการทำงานของสมองก็คล้ายๆกันว่า ถ้าเมื่อไหร่ โกหก มันจะมีส่วนของเรื่องของตรรกะเนี่ย ความเป็นเหตุเป็นผลมันจะ มันจะขัดแย้งสมองมันจะรู้สึกรวนๆในในขั้นตอนนั้นเพราะว่ามันจะขัดแย้งกับการรับรู้ของของตัวเรา มันจะค้านค้านอยู่บอกทีแรกมันจะค้านแต่ถ้าทำไปบ่อยๆมันจะเริ่มชิน และสุดท้ายมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละไม่รู้สึกว่าจะจะต้องไป มีความรู้สึกอะไรกับการโกหกนี่คือการที่ เขาเขาทำงานวิจัยมาเกี่ยวกับการทำงานของสมองแล้วถ้าเกิดสมองในส่วนนี้ เป็นแบบนั้น คนคนนี้จะมีความไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่นเติมเข้ามาด้วยนี่เป็นสิ่งที่ เขาว่ามานะงานวิจัยทางทางการแพทย์เขาบอกมาแบบนี้ถ้าไม่ทำไมถึงไม่เห็นอกเห็นใจก็ ไม่แคร์ไงฉันอยากจะพูดอะไรก็ได้ จะโกหกจะว่ายังไงไปก็ได้ฉันไม่แคร์ใครดังนั้นการเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันจะน้อยลง คนยุคนี้สมัยนี้เขาบอกว่าต้องการการที่เห็นอกเห็นใจคนไหนมีความเห็นอกเห็นใจกันจะเป็น บุคลิกที่ มนุษย์ต้องการอันนี้ก็ฝากพวกเราไว้แล้วกันนะว่าในการที่เรารักษาศีลเป็นประจำในข้อแรกเลยโกหกเนี่ยไปข้อสี่เข้าไปเป็นหนึ่งในสี่สี่ข้อในของข้อสี่เนี่ยรายละเอียดจากศีลข้อสี่มุสาวาทาเนี่ยนะ มันแบ่งได้เป็นอีกสี่ก็คือโกหก คำหยาบ ส่อเสียดแล้วก็เพ้อเจ้อสี่อย่างซึ่งเป็น วจีกรรมเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำปกติของมนุษย์ข้อนี้หลวงพ่อท่านอธิบายไว้ดีท่านบอกว่า ศีลข้อสี่เอาไว้รักษาความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน พอมาวันนี้มานั่งอ่านงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการโกหกเนี่ยนะก็ก็รับรองตรงกันว่าถ้าพ่อแม่โกหกลูกตั้งแต่เล็กๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่ไหนก็ตามแต่ลูกจะมีความไม่ค่อยเชื่อใจกับพ่อแม่ ไล่มาตั้งแต่เด็กๆเลยโดยเฉพาะ สี่ห้า ขวบเนี่ย บางทีมีโกหกทำไมทำอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจมาจับนะอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาเขาไปลองไปทดลองดูว่ามีผลอย่างไรกับเด็กว่าเด็กมีความค้านขัดแย้งในใจแล้วก็จะทำให้ ส่งผลระยะยาวว่าเขาเขาจะมีความไม่ค่อยที่จะเชื่อ พ่อแม่ดังนั้นโกหกแม้แต่เล็กๆก็อย่าทำนะนี่คือสิ่งที่ทั้งพระพุทธศาสนาตามคัมภีร์ ว่าไว้แล้วก็ตามงานวิจัยที่เขาได้ไปทดสอบแล้วก็ไปทดลองกันดูเขาว่าไว้แบบนั้นเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่า อดีตผิดพลาดผ่านมาแล้วนะโอ้เคยโกหกไปแล้ว ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนก็ลืมๆไปนะนี่คือสิ่งที่ เราเองจำเป็นจะต้องมาทำความเข้าใจด้วยว่าอดีตอันไหนสิ่งใดที่เราเคยผิดพลาดลืมๆมันไป เท่านั้นเองแล้วก็เริ่มใหม่ทำของใหม่อยู่กับความดีอยู่กับความจริงตรงนี้เท่านั้นถึงจะทำให้สังคมเนี่ยแข็งแรง แล้วก็จะทำให้มนุษย์ มีความสุขกันได้ต่อก็ขอฝากไว้แล้วกันว่าความดีและความจริงของพวกเราเนี่ย เป็นเป็นที่ประจักษ์ แล้วความดีและความจริงที่เราทำกันเนี่ย โดยเฉพาะนักสร้างบารมีเอาชีวิตแลก กับการทำความดีเอาชีวิตแลกกับการทำความจริงให้ปรากฏขึ้นมา มันมีอานุภาพ คนดูคนฟังคนเห็นเขารับรู้ว่านี่คือ คนจริงนะนี่คือสิ่งที่ ก็ต้องบอกไว้ว่าเขายอมรับเมื่อวานมีงานแจก รางวัล เกี่ยวกับภาพยนตร์ความดีและความจริงของพวกเราก็ได้รับรางวัลอีกหนึ่งรางวัลแล้วนะว่าเป็นภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีเลยคือภาพยนตร์เรื่องเอหิปัสสิโกซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่แหละ ลูกศิษย์ลูกหาวัดพระธรรมกายของเราโดยตรงเลยได้รางวัลมานั่นก็เพราะความดีและความจริงที่เราทำไปคนดูไม่ว่าจะเป็นใครมาดูในเรื่องนี้รับรู้ได้หมดแหละว่า นี่คือเขาเรียกว่าความดีและความจริงมีฤทธิ์ คนจะรับรู้จะชอบไม่ชอบ วัดพระธรรมกายก็ตามแต่แต่รู้ว่าวัดนี้มีฤทธิ์ ลูกศิษย์ลูกหาเป็นไงลูกศิษย์ลูกหาก็มีฤทธิ์แต่ไม่ใช่แค่มีฤทธิ์นะมีความน่ารักแล้วก็รวยมากด้วยนะทำบุญก็ได้ตลอดอันนี้ก็ต้องบอกไว้ว่าเราอยู่ในเส้นทางตรงนี้ก็ปลื้มๆกันไว้ในแต่ละวันให้รู้ว่าคุณสมบัติของพวกเราเนี่ยไม่ธรรมดา คนเขาชื่นชม คนเขามองหลายๆคนมายอมรับแล้วเดือนนี้ เดือนเกิด ของบุคคลที่เรารักและเคารพมากเนี่ยนะหลวงพ่อธรรมชโย ตั้งคำถามให้กับตัวเองหน่อยแล้วกันว่าเดือนนี้ เราจะบูชาธรรมท่านอย่างไร ส่วนต่อสภาธรรมกายสากลก็เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่ท่านเอาไว้ฝึกสมาธิพวกเราทุกๆคนไป ฝึกสมาธิกันไปนั่งสมาธิร่วมกันมาแล้วหลวงพี่เชื่อว่าพวกเราทุกคนที่นั่งฟังอยู่เนี่ย เราเคยไปนั่งสมาธิร่วมกันมาแล้วในสภาธรรมกายสากลครั้งนี้เราก็เตรียมสภาธรรมกายสากลเอาไว้แล้วก็ทำบุญจะอธิษฐานดีๆนะสาธุ ด้วยบุญที่ตั้งใจทำส่วนต่อสภาธรรมกายสากลนี้ขอให้ได้มาฟังคุณครูไม่ใหญ่ได้มาเทศเสียงดังๆเพราะๆสักทีนึงเธออะไรเงี้ยอธิษฐานไปในเร็วๆวันนี้อธิษฐานแบบนี้นะให้ท่านได้ออกมามีความแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็มาเทศสอนเราได้แบบเดิมตามที่ท่านเคยทำทำบุญกันเพื่อที่จะส่งบุญ ต่อไปให้ท่านแล้วก็อย่าลืมบุญที่สำคัญมากเป็นบุญที่ท่านรักมากคือบุญในเรื่องของการปฏิบัติธรรม นั่งกันให้เยอะๆจะโพสต์ Facebook Instagram YouTube หรือสิ่งใดแพลตฟอร์มใดก็ตามแต่ที่เป็นโซเชียลมีเดีย พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสมาธิให้เยอะหน่อย ชวนคนเข้ามานั่งนั่งสมาธิให้เยอะนิดหนึ่งในเดือนนี้ทำทุกวันได้ยิ่งดีแล้วก็เห็น พระอาจารย์พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโสนะผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรท่านชวน ให้มาโพสต์ภาพ Peace Position ก็คือภาพนั่งสมาธิ ของพวกเรานี่แหละ ถ้ามีหรือว่ามีลูกมีหลานเราเคยถ่ายภาพที่นั่งสมาธิไว้ก็โพสต์ไปใน Facebook ไปในแพลตฟอร์มไหนก็ได้ในในที่เรามีอยู่ก็ ให้คนเขาได้มามองว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งสมาธิ เพราะสมาธิเท่านั้นน่ะที่จะทำให้คนเข้าไปถึงความสุขภายใน แล้วถ้าเมื่อไหร่ เข้าไปถึงความสุขตรงนั้นสันติภาพที่แท้จริงจะเกิดขึ้นกับตัวของเราก่อน ความสุขสันติเนี่ยนะจะเกิดขึ้นกับใจของเราก่อน จากนั้นถ้ามนุษย์ในโลกเนี่ย เขาได้มานั่งสมาธิแบบเดียวกับเราสันติเขาก็จะเกิดขึ้นในโลกใบนี้เลยที่รบพุ่งกันที่ไหนก็ตามแต่ถ้าเขาได้รู้จักนั่งสมาธิก็จะหยุดทำของพวกนี้เข้าไปเลยเพราะ จะรับรู้ถึง ถึงอีกคนหนึ่งได้โดยโดยอัตโนมัติเลย อย่างที่บอกเมื่อกี้ ว่าการโกหกคือเราทำให้เกิดความไม่เชื่อใจเกิดขึ้นแต่ในขณะเดียวกัน การนั่ง สมาธิเจริญภาวนาพอมานั่งสมาธิเจริญภาวนาเสร็จปุ๊บ เราเองได้เข้าใจในเรื่องของความจริง แล้วก็ในเรื่องของความดีภาพในใจเราจะไม่ล้มเป็นภาพที่ชัดกริบเป็นดิจิตอลอย่างเดียวเนี่ยนะชัดกริบเลยนี่คือภาพที่เรามีกันอยู่ใครที่ยึดโยงอยู่กับความดีก็เป็นแบบนั้น แบบเช่นเดียวกับที่พวกเราเป็นนี่แหละการฝึกฝน ในเส้นทางต่างๆเหล่านี้ที่เราฝึกมาเนี่ย ล้วนเป็นไปเพื่อจะทำให้ใจของเราเองทุกๆคน มีคุณภาพ หลวงพ่อท่านต้องการจะให้เรามีใจที่มีคุณภาพ เมื่อไหร่ที่ใจเรามีคุณภาพ ฝึกสมาธิเป็นประจำ อานุภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้เกิดฤทธิ์ทางใจ ฤทธิ์ตรงนี้จะส่งผลก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เราปรารถนา ถ้าใจมีฤทธิ์มากๆเนี่ย ก็จะได้ตามที่เราปรารถนาเลย นี่เป็นอานุภาพของใจ ที่เกิดจากใจที่มีคุณภาพดังนั้นก็ นั่งกันเนาะเดือนนี้ขอให้นั่งมากพิเศษแล้วก็ทุกๆครั้งก่อนจะเลิกนั่งเนี่ยนึกน้อมถวายบุญที่เกิดขึ้นจากการนั่งสมาธิ ถวายแด่คุณครูไม่ใหญ่ของพวกเราหลวงพ่อธรรมชโยให้ท่านได้แข็งแรงแข็งแรงมีความสุขมากๆแล้วก็ วิบากกรรมวิบากมารใดๆที่มีอยู่ขัดขวางการทำความดีอะไรของท่านอยู่ให้มาลายหายไปแล้วเดี๋ยวให้ท่านกลับมานั่งเทศนั่งสอนเราในสภาธรรมกายสากลที่กำลังจะมีส่วนต่อใหม่เนี่ยนะนั่งดูสแลนเขียวมานานแล้วตอนนี้เปลี่ยนจากสแลนเขียวไปเป็นโอ้โห บางคนบอกว่าเหมือนจำลองจักรวาลนฤมิตหรือว่าเมตาเวิร์สเนี่ยออกมาในโลกแห่งความจริงเลยเนี่ยนะ ใจเราเป็นแบบนี้แหละเนรมิตได้ทำสิ่งที่ต้องถือว่า ชาวโลกแม้จะคิดบางทีเขายังไม่กล้าคิดเลย พวกเราทำสิ่งที่ชาวโลกไม่กล้าคิด ออกมาเป็นความจริงได้เห็นไหมพอมันเป็นหนังมีคนมาถ่ายสารคดีชีวิตของพวกเราเนี่ยก็ได้ระวงระวันกันไปนั่นคืออานุภาพ แห่งจิตของพวกเรา ที่ใช้ชีวิตแลกมานะขอเน้นย้ำตรงนี้อีกทีแล้วกันว่า มนุษย์โดยทั่วๆไปเวลาเขาจะทำความดีเขาก็ทำไป สบายๆอยากทำอะไรเย็นๆสบายแต่พวกเราไม่ใช่ พวกเราเอาชีวิตแลกมาทำแบบนี้มาข้ามภพข้ามชาติเพราะว่า เราเองอยู่ในสายของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารท่านก็บอกไปแบบนี้นะเราอยู่ในสายแบบนี้ แต่อย่าเข้าใจผิดนะว่าแม้ว่าเราอยู่อยู่ในสายแบบนี้การที่เรามารบพุ่งอะไรอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตแลกมาแต่อยู่ในเส้นทางแห่งความดี เราจะไม่เอา เอ่อสิ่งที่ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่สิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านท่านห้ามยกตัวอย่างว่าการที่ไปให้ร้ายคนอื่น ไปด้อยค่าความเชื่อใดๆของผู้อื่นเนี่ยหลวงพ่อท่านไม่ทำพระพุทธเจ้าท่านไม่ให้ทำตัวนี้ก็เป็นกรอบอย่างหนึ่งที่เรียนรู้กันไปว่า โลกมีความแตกต่างโลกมีความสวยงามอยู่เลือกมองตรงนี้ทำตามที่คุณครูแม่ใหญ่ท่านได้แนะแล้วก็นำเขาไว้วันนี้วันพระเนี่ยนะต้องเขาบอกอะไรนะเมื่อกี้ที่น้องๆเขาออกมา วันนี้วันพระ ต้องมาละ นิวรณ์น้องๆเขาบอกนิวรณ์คือเครื่องกั้นความดีที่ หลวงพ่อคุณครูแม่ใหญ่ท่านก็ฝากไว้ดังนั้นเรารักษาจิตอยู่ตรงนี้ให้เยอะๆเพราะว่า ช่วงนี้นิวรณ์นี่คงจะต้องมีกันอยู่ในทุกๆวัน ตรงนี้เป็นตัวที่จะขวางจะกั้นความดีกับชาวโลกในช่วงนี้ รักษาให้ดีอารมณ์ต่างๆที่สามารถจะดึงเราให้หลุดออกไปเนี่ยก็ขอเอามาจากพระไตรปิฎกมาให้เราอ่านแล้วกันว่านิวรณ์ที่บอกไว้ใน พระไตรปิฎกที่น้องๆเขาพูดไปเมื่อกี้ห้าข้อ วันนี้วันพระเนี่ยนะนิวรณ์มีอะไรบ้างมาทบทวนให้เราฟังแล้วกันวันนี้วันพระ นิวรณ์แปลว่าสิ่งที่ขัดขวางจิตไม่ให้บรรลุความดีเห็นไหมมันจะขวาง จะไม่ให้เราทำความดีถ้ามีสิ่งนี้อยู่ คนจะไม่อยากจะทำความดีกันมากนักมันจะขวาง มีอยู่ห้าอย่าง มีหนึ่ง กามฉันทะเมื่อกี้น้องเขาก็บอกไปแล้วนะก็คือ ความพอใจในกามน้องก็บอกตรงเป๊ะเลยความพอใจในกามกามมันจะกั้น ไม่อยากให้ให้เราทำความดีถ้าเราไปติดไปหมกมุ่นอะไรกับตรงนี้ สองพยาบาท นิวรณ์คือความคิดร้ายตรงนี้แหละมนุษย์ในตอนนี้เป็นกันเยอะเลย คิดร้ายคิดร้ายเสร็จจะไม่พอยังว่าร้ายกันอีกนะนี่คือสิ่งที่นิวรณ์ตัวนี้ทำจะกั้นไม่ให้เราให้จิตของเราเนี่ยเข้าไปสู่ความดีหรือไปทำความดีได้ง่าย สาม ถีนมิทธนิวรณ์คือความหดหู่เสื่องซึม รู้สึกหมดหวังกับชีวิตเหลือเกินโอ้โหอยากจะย้ายประเทศอะไรเงี้ยนะบางคนเขาก็บอกคือมันแบบ มันรู้สึกหดหู่หมดหวังเห็นหน้าใครบางคนแล้วรู้สึกซึมเศร้าหมดหวังหดหู่อะไรเงี้ยมันจะเป็นเป็นเครื่องกั้นความดี แม้แต่บุคคลที่ทำให้เรามีความรู้สึกแบบนี้ก็เป็นเครื่องกั้นความดีอย่างหนึ่งดังนั้นอย่าไปมองหน้าถ้าเกิดเจอใครทำให้เรามีความรู้สึกแบบนี้หลบไป นี่คือนิวรณ์ตัวที่สาม ตัวที่สี่ อุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์ นิวรณ์คือความฟุ้งซ่าน และร้อนใจเนี่ย เป็นปกตินะต้องบอกว่าเป็นปกติที่มนุษย์จะมีความฟุ้งซ่านมีความร้อนใจในในตอนนี้ สถานการณ์มันบีบ ทำมาหากินก็ยาก จะมา เอ่อ เรียบเรียงความคิด จะสร้างอะไรใหม่ในตอนนี้ก็เริ่มไม่มั่นใจเพราะสถานการณ์โลกก็ไม่ดี โรคระบาดก็เยอะแยะมากมายหันมามองรอบตัวก็โอ้โหความหวังไม่มีเลยมันจะทำให้เราแบบร้อน แต่ถามว่าร้อนจะทำยังไงร้อนก็ทำให้เย็นผ่านการฝึกสมาธิได้เช่นเดียวกันตัวสุดท้าย วิจิกิจฉานิวรณ์ ตัวนี้ก็เป็นตัวขวางนะ ลังเลสงสัยว่าตกลงทางนี้ใช่หรือไม่ใช่ ทำบุญดีไหม หรือไม่ทำดีหรือเส้นทางที่เรามาเนี่ยตกลงถูกหรือไม่ถูกสิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ กับดักของวัฏฏะเนี่ย จะมาขวางจะมาปั่นจะมาทำให้เราเอง รู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ มีสารพัดเรื่องขึ้นมา เหมือนวันนี้วันที่เป็นเทศกาลแม้จะเป็นเทศกาลที่ ดูแล้วไม่เหมาะไม่ควรเท่าไหร่นะก็คือเทศกาลแห่งการโกหก แต่ในขณะเดียวกันคนก็ไม่โกหกกันเยอะมากขึ้น เพราะว่าจริงจังกับชีวิต ความเครียดมี ก็ ฝากไว้แล้วกันเนาะเจอใครที่อยู่รอบตัว ช่วยเขาให้พ้นจากสภาวะตรงนี้ ให้เขาได้กลับมาอยู่ในเส้นทางแห่งความสุข ชวนเขาสวดมนต์ชวนเขานั่งสมาธิ โพสต์เรื่องราวดีๆ พูดแต่เรื่องราวดีๆแล้วก็เลือกทำแต่สิ่งดีๆพร้อมกับชวนคนอื่นมาทำดีกันให้เยอะๆเดือนนี้ไม่ว่าจะทำความดีอะไร น้อมถวายบุญนั้น แก่หลวงพ่อธรรมชโยผู้ซึ่งเป็นที่รักของพวกเรานี่คือสิ่งที่อยากจะมาชักชวน เริ่มเดือนใหม่แล้ว คิดใหม่ทำใหม่เริ่มใหม่แบบนี้คิดแบบนี้ทุกวัน คิดใหม่เริ่มใหม่ทำใหม่คิดใหม่เริ่มใหม่ทำใหม่อันไหนเคยทำมาแล้วก็ทำใหม่ให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ในทุกๆวันแล้วก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดว่าในช่วงสุดท้ายเวลาวันสุดท้ายของชีวิต คุ้มมาก ที่แรกอาจจะดูเหนื่อยแต่ถ้าเมื่อไหร่เราทำจนคุ้น แล้วก็ได้รับรู้ความดีที่ที่เราได้ทำตรงนี้ เราจะมีความสุขความสุขเสร็จก็จะเกิดความปลื้ม ความปลื้มก็จะผลส่งผลต่อร่างกายของเราให้มีเนี่ยนะ วันนี้เขาบอกเมษาหน้าโง่ไม่เราเมษาหน้าใสใสกิ้งทุกๆวันแล้วก็ใสมากขึ้นทุกๆวัน ไม่ต้องไปฉีดไม่ต้องไปกินคอลลาจงคอลลาเจนอะไรแบบนี้นะฟิลลงฟิลเลอร์เลิกคุยเลยเพราะว่าเราอาศัยบุญ เลี้ยงใจของเราแล้วก็ทำให้เรามีความสุขมีแต่ความสดชื่น ในแต่ละวัน ก็ฝากพวกเราเอาไว้ วันอาทิตย์ต้นเดือนมาเอาบุญกันตามปกติ ฟังสัมมนากันหลวงพี่ก็อยากรู้เหมือนกันรายละเอียดจะเป็นยังไงนะเพราะเห็นแบบที่ ส่งออกมาที่เอามาให้ดูเมื่อกี้สวยดิชอบแล้วก็คงจะกันลมเนื่องจากว่าตอนที่เอาสแลนมาขวางเนี่ยกันทั้งลมกันทั้งฝนนะมันมาทิศนั้นนะเป็นประจำอยู่ก็เลยจำเป็นจะต้องกั้นไว้รอบนี้ ทำ เป็นส่วนถาวรขึ้นมาก็น่าชื่นใจที่พวกเราเดี๋ยว โรคระบาดนี่มันซาไปแล้ว เรามาใช้พื้นที่ตรงนี้สภาธรรมกายสากลมาเอาบุญกันให้เต็มที่ก็หวังว่า รีบทำโรคระบาดก็รีบไปนะเราเองจะได้มาใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ จะได้มีความหน้าใสๆมาเอาหน้าใสๆมาให้หลวงพี่ได้เห็นกันในสภาธรรมกายสากลกันดีกว่าดูผ่านจอก็อย่างหนึ่งมาเจอตัวจริงๆกันก็น่าจะดีมากขึ้นนะนะก็ช่วยอธิษฐานกันด้วยแล้วกันเหมือนอย่างที่เราอธิษฐานกันใน พิธีกรรมในตอนหัวค่ำบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์นั่งสมาธิ แล้วก็ได้มาอธิษฐานจิตแผ่เมตตากันทำสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละเป็นปกติ เพราะทุกทุกเรื่องที่เราทำอยู่ เป็นมงคลต่อชีวิตของพวกเราทุกๆคนหาแต่มงคลเข้าตัวเถอะ อะไรที่เป็นเชิงลบเชิงที่ทำให้ใจหงุดหงิดหรือเอ่อกับดักที่พี่มักจะพูดไว้เนี่ยนะ วางหลบเลี่ยง หาแต่บุญแต่ความดีแต่ความปลื้มเอามาไว้ในใจรักษาใจให้เป็นแบบนี้เป็นปกติ แล้วก็หลวงพี่ก็นั่งอ่านมาเนี้ยพระไตรปิฎกและเรื่องราวของ เอ่อพระอรหันต์รูปนั้นรูปนี้อ่านเสร็จปุ๊บ คนไหนที่รักษาใจไว้ดีแล้วก็มีความปลื้มมากๆโดยเฉพาะเนี่ยนะได้ทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย โอ้เขาปลื้มมากชีวิตไม่ตกอยู่ในทุคติเลยไม่ลงไปในสภาวะที่ อย่างแย่ที่สุดต้องใช้คำว่าอย่างแย่ที่สุดคือเป็นมนุษย์ และเป็นมนุษย์ที่อยู่สบายด้วยนะ นั่นคือความศรัทธาอันเต็มเปี่ยมที่มีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเองแม้ว่า จะเกิดมาไม่ทันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรายังทันคำสอนอยู่ เรายังทันพิธีบูชาข้าวพระอยู่บุญต่างๆเหล่านี้เป็นบุญใหญ่ ที่ไม่อยากจะให้พวกเราทุกคนขาดเลยเอาบุญกันเนาะอาทิตย์ต้นเดือนอีกสองวัน พรุ่งนี้วันเสาร์ วันนี้วันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขกันมากๆกันนะแล้วก็ขอบคุณที่นั่งฟังมาจนถึงตรงนี้พรุ่งนี้ก็เจอกันอีกวันหนึ่งวันอาทิตย์อาทิตย์ต้นเดือนมาเอาบุญกันให้เต็มที่มีสัมมนาตอนบ่ายโมงครึ่ง สำหรับวันนี้ก็ความดีชนะทุกสิ่ง ความจริงชนะทุกอย่างรักษาหน้าใสๆแบบเนี้ยที่หลวงพี่เห็นอยู่ตรงเนี้ยให้ได้แบบนี้ทุกๆวันมีความสุขแบบนี้ไปให้ได้ทุกๆวันแล้วก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในความสุขของพวกเราโดยการเอาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้พวกเราฟังเอาธรรมะต่างๆมาเล่าให้พวกเราฟัง จะได้มีปัญญาเพิ่มมากขึ้นทั้งคนพูดแล้วก็ผู้ฟังด้วยนะขอบคุณที่นั่งฟังมาจนถึงตรงนี้ตั้งใจรับพรกันเนาะ ด้วยบุญที่เราได้สั่งสมอบรมตนเอง ตามเส้นทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงได้แนะได้ทำให้ดูเอาไว้เป็นตัวอย่าง ก็ขอให้พวกเราทุกคนได้เดินอยู่ในเส้นทางนี้ได้อย่างปลอดภัยมีความสุข ได้อยู่ในเส้นทางนี้ ได้อย่างตลอดต่อเนื่อง อยู่ในวงบุญไม่หลุดจากวงบุญเลยนับตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป ด้วยบุญบารมีที่เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของพวกเราทุกๆคน ขอให้พวกเราทุกคนนั้นมีแต่ความสุขมีแต่ความเบิกบาน หน้าใสกันได้ในทุกๆวัน ตั้งแต่วันแรกของชีวิตไปจนถึงวันสุดท้าย และขอให้มีใจแจ่มใส ไปได้ทุกๆวันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต ชีวิตจะได้มีแต่สุขมีแต่โชค แล้วก็ทำความดีกันได้อย่างปลื้มๆไปในทุกๆวัน ด้วยมหาทานบารมีที่สั่งสมกันเป็นประจำ ขอให้ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ไปทุกภพทุกชาติ เป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล หยิบจับอะไรก็ขอให้สำเร็จเป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรในทุกๆอย่าง ให้ได้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย เป็นทหารกล้าแนวหน้าของมหาปูชนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโย แล้วก็เมื่อไหร่ ที่เราตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรม ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในโดยโดยง่าย โดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ ยังมีเวลากันอยู่เนาะ ทบทวนบุญกันของพวกเราให้ดี แล้วก็น้อมถวายบุญทั้งหมดที่เราได้ทำดีแล้วในวันนี้ แก่มหาปูชนียาจารย์ ทำบุญอุทิศถวายแก่ท่านบุญนั้นได้ที่เรา แล้วก็อย่าลืมแผ่เมตตาไปด้วยเนาะหมู่สัตว์หมู่ญาติผู้ซึ่งเป็นที่รักของพวกเรา ได้ละโลกกันไปก่อนนะนะเขารอบุญจากพวกเราอยู่วันนี้ใครยังไม่ได้แผ่เมตตายังไม่ได้อุทิศถวายบุญแก่พวกเขาเหล่านั้นอย่าลืมเนาะก่อนนอนก็แผ่ขยายบุญต่อๆไปเราจะได้มีความสุข มากๆในทุกๆวัน แล้วก็คืนนี้ขอให้หลับในอู่ทะเลบุญตื่นมาตอนเช้าให้ตื่นมาในอู่ทะเลบุญมีแต่ความสุขมีแต่ความปลื้มและพรุ่งนี้พบกันเนาะสองทุ่มสำหรับคืนนี้ขอเจริญพร